Jelly Quiz เราอยู่กับเกมทายคำจากภาพคำใบ้ มีทั้งหมด 30 ข้อ ข้อละ 10 วินาที มาลองดูกันว่าคุณจะได้กี่คะแนน ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราและเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เริ่มเลย ข้อที่ 1 2 พยางค์ รองเท้า ข้อที่ 2 2 พยางค์ เก้าอี้ ข้อที่ 3 3 พยางค์ ไม้จิ้มฟัน ดูออกกันไหม ข้อที่ 4 2 พยางค์ ปากกา ข้อที่ 5 แผลใจ ข้อที่ 6 2 พยางค์ ถนน ข้อที่ 7 2 พยางค์ ไขควง ข้อที่ 8 3 พยางค์ มองการไกล ข้อที่ 9 2 พยางค์ ตะวัน ข้อที่ 10 1 พยางค์ หมอน ตอบถูกกันไหม ข้อที่ 11 2 พยางค์ มะพร้าว ข้อที่ 12 2 พยางค์ เจ้าน้ำไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ น้ำตก ข้อที่ 13 4 พยางค์ มดราชินี ข้อที่ 14 2 พยางค์ กำแพง ข้อที่ 15 2 พยางค์ สายลับ ข้อที่ 16 2 พยางค์ จิ้มดันเหรอ กดดัน ข้อที่ 17 3 พยางค์ ไอศกรีม ข้อที่ 18 1 พยางค์ หลอด ข้อที่ 19 2 พยางค์ บอลลูน ข้อที่ 20 3 พยางค์ ขนมเค้ก เอ้ย ขนมเค้ก ข้อที่ 21 2 พยางค์ ยิ้มหวาน ข้อที่ 22 2 พยางค์ เข็มทิศ ข้อที่ 23 3 พยางค์ แปรงสีฟัน ข้อที่ 24 3 พยางค์ รหัสผ่าน มีใครตอบถูกบ้าง ข้อที่ 25 2 พยางค์ ปลาวาฬ ข้อที่ 26 2 พยางค์ ดึงดัน ข้อที่ 27 2 พยางค์ สะพาน ข้อที่ 28 3 พยางค์ ถ่านไฟฉาย ข้อที่ 29 2 พยางค์ น้ำใจ ข้อสุดท้าย ข้อที่ 30 2 พยางค์ ไข่ตุ๋น เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้กันกี่ข้อ อย่าลืมพิมพ์บอกคะแนนกันในใต้คอมเมนต์นะ และถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ